ส่งของมาแล้วใส่หัวไป
จัดการมันเลย
ไปชิงมาซะ
สองโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเข้าปะทะกันอย่างรุนแรง กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ปะทะกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว การต่อสู้ได้กินเวลายาวนานถึงสามวันสามคืน
ได้ใจมันมากนักนะ เฮ้ย
ฉันจริงจังอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเจ้าหนู วันที่สาม
ถ้างั้น
วันที่
เอาเนื้อสามกล่องแลกถังหนึ่งได้ไหม
ชุดนี้ดีนะเนี่ยได้มาจากไหนล่ะ
ขอนี่อีกหน่อยละกัน
เดี๋ยวก่อนเอาเยอะเกินไปแล้ว ยังไงก็ต้องแลกเปลี่ยนให้เท่าเทียมหน่อยสิ
เออโทษที
นายก็มีอย่างอื่นอยู่ใช่ไหม
อ่า
จากการแย่งชิงกลายเป็นแลกของขวัญไปซะงั้น
เจ้าพวกนั้นเป็นเด็กฝึกหัดเหรอ
ฮะ อ๋อ จะว่าไปก็อยู่กับพวกเรามาตลอดเลย
ดูท่าทางไม่เห็นจะเก่งเท่าไหร่เลย
แต่กลับแสดงท่าที เหมือนพวกมีประสบการณ์
นี่ แชงส์ มีอะไร ที่อยู่ตรงหน้าเราน่ะมีเจ้าผู้ชายใส่หมวกอยู่ใช่ไหมะ
ใช่
เจ้าหมอนั่นน่ะทั้งเมื่อวานและก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าจะไม่ได้นอนตอนกลางคืนเลยสักครั้งนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ จะอวดว่าไม่ต้องนอนเหรอ
ไม่ใช่ไฟ จะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาน่ะเขาไม่เคยนอนเลยสักครั้งต่างหากแล้ว
เอ๊ะมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ ดีจังนะ สนุกกับชีวิตได้เป็นเท่าตัวเลย
เจ้าบ้า นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วต่างหากสัตว์ประหลาดชัด
ๆสัตว์ประหลาดเหรอ